รถไฟตำบวนลานสร้างเนะาะตำบนทมิตรเฮียเขื่อนใหญ่เข้ามาประเทศลาวเขากำลังมาหอดสถานีโบตินปัจจุบันเ,เนะาะตำบวนลานสร้าง ที่กวนกาอยู่ด่านโปรเต่นแล้วกที่เดินทางลงส่นครลวงบรรยากาศเกิดฝนตกตอนทับรถไฟใหม่บนลานสาง แมีความสวยงามสควรเนาะิถไป จอดอยู่โเตินเน,ะนาะเกลกะทิมงานภาษีทิมงานโยธาพวกหัาจะไดลงกดกาเช็คก,ก่อนจะส่งไปลงไปนครหลวงอีกจันทิมงานฝ่ายจีนกดการห้อมกัน